อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคน ก็สิมาตามแนวทาง เลขไทยของพ่อหวันกันเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ หนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปดเด้อพี่น้องเด้อวันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกแปดเหลือเวลาบ่ กี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะ เหลืออยู่สองมื้อมื้อที่สามก็แม่น ใกล้เข้ามาแล้วห้อมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลขที่มันออกเนี่ยพี่น้อง เลขบนนั้นหนึ่งสี่ห้าเลขล่างก็สามสามเจ็ดเนาะ ผลเลขที่มันออก มาเบิ่งพี่น้องจุดธูปมื้อวันพระได้เนาะ มื้อวันพระก็คือมื้อวานนี่ พี่น้องที่มักนำบ่ พี่น้องมักนำบ่นี่จุดธูปมื้อวานนี่ เห็นบ่ ศูนย์ห้าสามพี่น้องมักบ่สาม ห้าสามสามห้าบ่มาโดนแล้วเด้ จุดธูปได้ ศูนย์ห้าสามพี่น้องมักนำบ่ศูนย์ห้าสามมักบ่ห้าสาม แต่ว่างวดก่อนนั่นบ่เข้าดอกพี่น้องงวดก่อนจุดงวดก่อนก็บ่เข้า ได้แปดสามเก้าเลขมันออกสามเจ็ดซะ ก็บอกพี่น้องตรงๆสิล่ะงวดก่อนนั่นได้แปดสามเก้า เลขมันออกสามเจ็ด พ่อหวัน เพราะว่ามัน เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนใส่ข้างล่างอะไรเนาะพี่น้องรัฐบาลไทย เพราะว่ามันออกมือเดียวกับลาวพัฒนาเพราะว่าลาวพัฒนาพ่อหวันเพิ่นก็มีให้กันนะ เดี๋ยวพี่น้องเฮาก็สิถามว่าไทยหรือลาว เพราะว่าวันที่หนึ่งก็เป็นวันจันทร์ลาวพัฒนาก็ออกมือเดียวกัน อันนี้คือรัฐบาลไทยนะพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นให้ บนล่างนี่ วิ่งบนล่าง สองตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งนี่ เลขวิ่งตัวเดียวแต่ว่าเพิ่นให้เป็นบนล่าง วิ่งสองตัวเดียวบนล่าง ส่วนเลขสามตัว แปด แปด สอง สี่ เจ็ด สอง สี่ แปดกับเจ็ดเป็นหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะแปดกับเจ็ดเป็นหลักร้อย อันนี้คือสามตัวเน้นเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ตัวเพิ่นเน้นให้นี่ ตัวเพิ่นเน้นให้คือ แปดสี่สองเจ็ดสี่สองนี่เป็นตัวร่อง สองคู่สองหางหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่หลาย เลขสามตัว ส่วนเลขสองตัวนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นให้ไป ให้เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อเลขสองตัวให้เป็นบนล่าง สองสี่ สองสาม สองหนึ่งมีแต่เลขพี่เลขน้องเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่เลขพี่เลขน้องของเพิ่น คันบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็หามาใส่สองเพิ่นได้ หรือพี่น้องสิซอยเอานี่ก็ได้นี่สองแปด หรือว่าสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองน่ะ เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเนาะพี่น้องเนาะบนล่างไปกลับ สองสี่นี่เป็นตัวเน้น ต้องเขียนบอกพี่น้องเฮานำเพราะว่าเพิ่นมีลาวพัฒนานำ เดี๋ยวพี่น้องเฮาก็สิว่าไทยหรือลาว อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอาของพ่อหวัน บนล่างบนล่างเพิ่นให้วิ่งสองตัวเดียว ส่วนเลขสามตัวนี่คือ แปดสองสี่เจ็ดสองสี่จับคู่สองสี่สองสองสาม สองหนึ่ง คันบ่มักเพิ่นจับคู่หามาใส่สองเพิ่นได้ ของพ่อหวันพี่น้อง เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กันบ่มักเฮาก็ผ่าน ขอบคุญขอบคุณพ่อหวันหลายๆครับผมเอาโชคหมานกันพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม